ก่อนที่สิไปยืมเงินไผน่ะ ให้คิดดีๆ เด้อว่าสิหาไสไปคืนเขาก่อน ถ้ายืมไปแล้วนั่นน่ะ บ่แม่นว่ายืมเพื่อเอาตัวรอด ให้เจ้าของพ้นจากทุกข์ แล้วเอาทุกข์ไปให้กับเจ้าหนี้ หรือคนที่ตั้งใจซอยเป็นทุกข์แทน แบบนี้มันก็บ่โอเคเด้ ยืมไปแล้วเฮาต้องมีปัญญาหามาคืนเขา บ่แม่นเขาไปทวงเขาไปถามแล้วเครียดให้เขา แบบนี้มันก็บ่แฟร์เด้ ผมเชื่อว่าหลายคนผิดกันย้อนการยืมเงินนี่แหละ หมู่พวกญาติพี่น้องพ่อแม่ ทุกคนผิดกันย้อนเงิน ไผว่าเงินบ่สำคัญ ผมว่าเงินสำคัญนะ กว่าที่เขาสิหามาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ย เขาก็ใช้แฮง เขาก็ใช้เหงื่อ บางคนน่ะ เขาก็มีภาระคือกันกับเจ้าหั่นแหละ ที่เขาซอยก็เพราะว่าเขาสงสารหรือเหลือโตน ยืมไปแล้วก็ต้องหามาใช้ และอย่าฝันว่าเงินที่ยืมไปน่ะ ทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ว่าเจ้าหนี้สิยกให้ มันบ่มีไผยกให้ดอก เพราะเขาก็หามาน้ำพักน้ำแรงคือกัน คิดให้ดีๆ บ่แม่นเขาไปถามแล้วเครียดเงินส่ำนี้ สิถามเฮ็ดหยัง แล้วเงินส่ำนี้มึงสิยืมเฮ็ดหยัง สาธุ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ ถ้ายืมไปแล้วบ่คืนก็ขอให้ชีวิตล่มละลาย ฉิบหายวายวอด อย่าได้ผุดอย่าได้เกิด เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นทุกข์ หาเงินมาก็ต้องใช้ พ่อแม่ใช้หยัง พ่อแม่ก็ต้องใช้เงิน บางคนอ้างว่าแต่มีภาระ อย่าฟ้าวทวงกูหลาย เครียดให้เฮาพร้อม เฮ้ย รถกูล่ะ รถกูก็ต้องจ่าย น้ำมันกูก็ต้องเติม ค่าเดินทางกูต้องมี กูบ่ได้เอาน้ำมาเติมได้ กูสิบอกให้ ปาดโธ่ ยืมไปแล้วมาเครียดให้กูเสย แบบนี้มันบ่แฟร์สำหรับเจ้าหนี้เว้ย เพราะฉะนั้นแล้วคันเห็นแล้วก็ต้องเอามาจ่าย ทุกบาททุกสตางค์นี่เงินทั้งนั้น หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงน้ำเหงื่อ บ่แม่นสิเอาเปรียบคนเพื่อยืมแล้วก็เอาตัวรอดซื่อๆ มันบ่แม่น เข้าใจบ่ การที่เป็นหนี้ไผเราต้องแสดงความรับผิดชอบ ว่าเราเป็นหนี้เขานะ เขาเป็นผู้มีพระคุณนะ อย่าสิว่าเป็นตาถามแล้วก็ทะเลาะกันเป็นศัตรู บ่แม่น คนที่ให้ยืมเงินคือเจ้าหนี้ เจ้าหนี้คือผู้มีพระคุณ มีพระคุณแบบใด มีพระคุณเพราะเขาหยิบยื่น เขายื่นมือไปซอยตอนที่เจ้าลำบาก บ่แม่นว่าเอาไปแล้วเสยแล้วก็มาทะเลาะเครียดให้เขาว่าเขาถาม แบบนี้มันไม่แฟร์ ลูกเขาก็ต้องใช้ ค่าเดินทางเขาก็ต้องใช้ ทุกบาททุกสตางค์คือเหงื่อของเขาที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง เฮายืมเฮาบ่ได้ขอ เข้าใจบ่ เพราะฉะนั้นแล้วต้องหามาใช้ บ่ว่าสิเจ้าลำบากจั่งใดเจ้าก็ต้องบ่มีข้ออ้าง เพราะเงิน เงิน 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 เงินนี่แหละมันสำคัญ ไผว่าเงินบ่สำคัญ ปาดโธ่ เจ้าไปเอาใบไม้เติมน้ำมันได้อยู่ติ บ่ได้ เจ้าเอาใบไม้ไปซื้อข้าวได้อยู่ติ บ่ได้ แม้แต่เลขเจ้าก็ต้องใช้เงินซื้อ เข้าใจบ่ เงินนี่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วอย่าให้มิตรภาพมาขาดกันเพราะคำว่าเงินเลย มีเป็นหนี้ก็ต้องใช้ ใช้เล็กใช้น้อยก็ต้องทยอยใช้ เพื่อแสดงถึงสปิริตในการเป็นลูกหนี้ บ่แม่นเขาว่า เจ้าหนี้เพราะทวงลูกหนี้ผิดกฎหมาย มันบ่แม่นเด้ แบบนี้มันก็บ่โอเค จำไว้ เป็นหนี้ต้องใช้ครับ เพราะทุกคนมีภาระ มีหน้าที่ มีการงาน พ่อกับแม่ข่อยก็บ่ได้เกิดจากกระบอกไม้ไผ่ ก็รอใช้ รอใช้เงินจากข่อยคือกัน คือเจ้าแหละ เจ้ามีภาระ ทุกคนก็ต้องมีภาระ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าให้มิตรภาพดีๆ มาตัดขาดกันเพราะเงิน โอเคเนาะครับ ฝากไว้นำครับ เป็นหนี้ก็ต้องใช้ ถ้าบ่ใช้ก็คือว่านั่นแหละ มันเป็นบาปเป็นกรรมตั๊วครับ การเอารัดเอาเปรียบคนเนาะ